บิ ต้อนรับสู่โรงแรมโนบิ
ยินดีต้อนรับครับ
โอ้ยโรงแรมหรูจังเลย อยากพักโรงแรมแบบนี้บ้างจังเลยนะ
อืม
อ๋อ
ครับ
เอะไงโนบิคุงโนบิคุงดีใจจังเลยที่อยู่บ้านนะ
มีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
คิดว่าเรื่องประธานโรเบิร์ตที่มาจากอเมริกา
อ๋อเห็นว่าจะมาอาทิตย์หน้าน่ะสิครับ
คือว่านะเขาเร่งกำหนดการในขึ้นมาอีกอะสิ
โอ้แย่เลยแบบนี้
ที่จริงอะเป็นความผิดพลาดของฉันเองอย่าไปบอกใครนะ แค่ประธานยังพอหาทางรับมือได้แต่ลูกสาวเขาดันมาด้วยดิสิกลุ้มเชียว
เอออ๋อ
ขอร้องละช่วยจองโรงแรมดีๆแล้วก็ช่วยดูแลลูกสาวของท่านประธานให้ทีจะนะไหว้ละ
เดี๋ยวก่อนนะครับจู่ๆมาพูดแบบนี้
งั้นฉันจะไปเรียกประธานโรเบิร์ตมาเลยนะขอบใจที่ช่วย
เอ๊ะมาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอครับเนี่ยเอา
โอ้โหโอ้
แย่แล้วล่ะ
โห
โรงแรมเลยนะนายพอช่วยได้บ้างมะ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะที่ฉันคิดออกก็มีแต่ไอ้นี่นั่นแหละอ่ะนี่ เครื่องฉายภาพสามมิติ
จะเอามาทำอะไรเหรอ
นี่ฮะวางไว้ตรงนี้นะ
ฮะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะ
เออ เออ สุดยอดเหมือนโรงแรมในต่างประเทศเลย
เชิญครับเชิญทางนี้เลยครับ
โอ้
<laughs>
ว้า
ว้าว
ว
โนบิคุงฉันไม่รู้ทำยังไงนะแต่ว่านี่มันเยี่ยมไปเลย
อ๋อ นี่แล้วนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห
โนบิคุงฝากด้วยล่ะ
แย่จังแล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ลองเป็นแบบนี้ก็ต้องทำให้เขาคิดว่าที่นี่เป็นโรงแรมเลยสิครับ
Hi, Mr. Nobi. Nice to meet you.
เออในตู้มีศัตรูเหรอ
ในตู้มีสกรูเหรอ อืม
จะโถ่เอ้ยงานนี้ก็ต้องพึ่งวุ้นแปลภาษาแล้ว คุณหนูมาเรียครับขอต้อนรับสู่โรงแรมโนบินี่คืออาหารต้อนรับขึ้นชื่อของโรงแรมเราขนมวุ้นเสียบไม้ครับผม
Oh, what?
ลองกินดูสิครับ
Oh, okay. อืมอืมอืมอร่อยจัง
รู้เรื่องแล้ว
นี่พอตเตอร์อยู่ไหนเหรอจ๊ะ
พอตเตอร์
พนักงานยกกระเป๋านะครับผมเคยดูในทีวีอะพ่อ
อ๋อดีละดีละต้องใช้กล้องเปลี่ยนเสื้อผ้าคุณหนูมาเรียครับช่วยกรุณารอสักครู่ครับ
ฮะ
ทุกคนไปยืนเรียงกันตรงนั้นเลยแม่ด้วยนะครับ
เอ๊ะแม่ด้วยเหรอ
เอาเลยละครับ
เดี๋ยวอ๋อ
นี่เลย
เอ๊ะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวสินี่มันอะไรนะ
ฮะ
ไว้ค่อยอธิบายนะครับแกล้งทำตัวเป็นพนักงานโรงแรมเพื่อช่วยพ่อก่อนเถอะ
เอ๊ะ
เอาละทุกคนยืนเข้าแถวหน้าประตูเลย เครื่องสำรองก็วางเอาไว้แถวนี้กันแล้วกัน
เอออ้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ว
อย่าบอกนะว่านายมีเครื่องนั่นสองเครื่องน่ะ
อ้าวก็ใช่นะสิต้องสลับใช้เอาไว้แบบนี้ละ
โอ้ ว้าว อ๋อเป็นโรงแรมที่ beautiful จริงๆ
เชิญเลยนะครับผมขอต้อนรับสู่โรงแรมโนบิอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นผู้จัดการมีชื่อว่าโดราเอมอนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ช่วยเดินผ่านตรงนี้แบบก้าวยาวๆหน่อยนะครับเชิญเลยครับก้าวยาวๆก้าวยาว
โอ้แบบนี้เหรอ
เออ
ๆน่าน่า
อ๋อ
เอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
โอ้ย
ครับ
มันยังไงกันเนี่ย
ก็ภายนอกอาจจะดูใหญ่โตขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็ขนาดเท่าเดิมแล้วนะเดินระวังด้วยแล้วกัน
ว้าวว้าวล็อบบี้สวยจังเลย
ทีนี้ก็รบกวนช่วยเดินเข้าจากตรงกลางด้วยนะครับตรงกลางเลยละครับ
อ๋อ
ตรงกลาง จะเฮ้ยโอ้ยชน
โอ้ก็อุตส่าห์บอกแล้วแท้ๆเชียว
อ้าว โอ้โห มีสระน้ำด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วยฮะ อ๋อ ครับเป็นสระน้ำอุ่นที่ลงว่ายได้ตลอดปีเลยนะครับ
มาเรียถูกใจโรงแรมนี้มากเลยล่ะ
ครับครับครับขอบพระคุณมากเลยนะครับผม
เอ้ย
อ๋อ
ผู้จัดการช่วยดูทางโน้นหน่อยทางโน้นทางโน้นดูดิ
อ๋อ ฮะฮะ
ครับครับได้เลยครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ช่วงนี้ออกกำลังกายน้อยนะครับ
อาจารย์ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้มีเรื่องอะไรเหรอคะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรหรอกครับ
อ้าวโดราเอมอนเอาน้ำชาไปให้แขกสิ
เฮ้ย
ว้าวห้องอาหารสวยจริงๆ
อ๋อ
อ๋อทานข้าวที่นี่สินะ
ครับใช่แล้วล่ะครับผม
มาเรียชักจะหิวแล้วล่ะ
แม่ครับขอข้าว
แม่เหรอ
จะ เจอนี่เธอไปเตรียมอาหารหน่อย
รับทราบแล้วค่ะ เฮ้ย แล้วจะทำอะไรเป็นมื้อกลางวันดีล่ะ ของก็มีอยู่แค่นี้เองเหรอเนี่ย
อาหารของที่นี่ได้คำวิจารณ์ว่ายังไงบ้างคะ
ก็ได้ยินมาว่าจะยอดเยี่ยมเลยล่ะครับ
อ๋อตื่นเต้นจังเลย
ขออภัยที่ให้คอยนะครับ
อ๋อ
อาหารกลางวันมาแล้วครับ
โอ้
เชิญครับเชิญ
ปลาสมะไม่ไหวแน่แบบนี้เอ้ย
อ่าฮะอธิบายเมนูนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับครับครับอันนี้คือเมนูเด็ดของโรงแรมเรามีชื่อว่าปลาย่างเดอะซัมมะครับ
อ๋อ อ๋อปลาเหรออ๋อ ลองก่อนนะอืมอืม อืม
แย่แล้วสีหน้าบอกว่าโกรธเลย
ยี่
จี นี่นะครับคุณหนูครับอีกเมนูหนึ่งครับเปลี่ยนใหม่อีกเมนูครับ ยากิโซบะครับ และนี่ก็คือซอสเดอะยากิโซบะนะครับโรยสาหร่ายลงไปแล้วทานได้เลย
อ๋อค่ะ ทานแล้วนะอืม
โกรธแบบสุดๆเลยอะ
จื๋ยเอ๋ย
โอ้ย ถ้าหนูเป็นแบบนี้จบสิ้นกันแล้ว
ผู้จัดการช่วยเรียกเชฟมาหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย
ครับครับครับได้สักครู่นะครับ
เดือดร้อนแล้ว
ครับ
ทำไงดีแล้วพ่อความแตกแล้ว
มันก็ต้องแตกอยู่แล้วล่ะเจอปลาสมะกับยากิโซบะเข้าไปอย่างนี้
เอ๊ะ คุณหนูไม่พอใจงั้นเหรอ ก็ช่วยไม่ได้นี่นามันไม่มีวัตถุดิบให้ทำนี่
ยังไงก็มากับผมเถอะนะครับ พาเชฟมาแล้วล่ะครับคุณหนูในครั้งนี้ทางเราต้องขออภัยไปอย่างสูงที่ทำอาหารออกมาไม่ถูกปากนะครับผม
เฮ้ มาเรียแค่อยากจะขอบคุณเชฟเท่านั้นเองนะคะ
จะ
เอ๋
เพราะว่ามาเรียเพิ่งเคยทานอาหารญี่ปุ่นที่อร่อยขนาดนี้เป็นครั้งแรกขอเข้าไปดูในครัวหน่อยได้ไหมคะ
เอา
ค่ะค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
ว้าวสวยสมเป็นครัวของเชฟฝีมือเลยอ๋อนี่อะไรคะ
ค่ะค่ะค่ะมันเรียกว่าคิมปิระเดโกโบค่ะส่วนนี้ก็คือสลัดเดอผักดองลองชิมสิคะ
น่าทานจัง โอ้อร่อยจังค่ะเชฟคะคืนนี้ช่วยทำอาหารอร่อยๆให้ทานอีกนะ
ทราบแล้วค่ะคุณหนู
ผู้จัดการมาเรียอยากไปพักผ่อนในห้องค่ะ
อ๋อครับครับครับทราบแล้วล่ะครับ นี่โนบิตะไปเอาเครื่องฉายภาพมาทีระวังด้วยล่ะเพราะบ้านเรามันแคบนะ
รู้แล้ว
นี่เลิกพูดคำว่าแคบสักทีเถอะ
เชิญทางนี้เลยนะครับ เอาเลยเดี๋ยวเอาเลย
นี่ เฮ้ยโอ้ตายแล้วแย่แล้วสิ ปิดหน้าต่างก่อน
ว้าวห้องสวยมากๆค่ะ
เฮ้ย ทันเวลาพอดีเลย
นั่นดิเอ๋ยฮะ
อ๋อ เฮ้
น้ำฝนรั่ว
ฉันจะขึ้นไปดูบนหลังคานะ
ค่ะคุณหนูครับขออนุญาตอธิบายเรื่องห้องพักนะครับ
ได้ค่ะ
เชิญทางนี้เลยครับ ห้องนี้ใช้ระบบปรับอากาศแบบใหม่ล่าสุดครับ ส่วนโทรทัศน์ก็เป็นจอ LED รับสัญญาณดาวเทียมแบบดิจิตอลเลยนะครับ
โอ้ และนี่คืออะไรคะ
ไม่ได้
อ๋อ เอ๊ะโอ้
คือ
โอ้ย โอ้ไทเกอร์ โอ้
คุณหนูครับ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
เกิดอะไรขึ้นกับคุณหนูนะครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เอานี่
คุณหนูครับคือ อ๋อ
โอ้ ฮะ
เอ้ย
ว้าวสวยจังโรงแรมมีท้องฟ้าจำลองด้วยเหรอคะวิเศษไปเลย
ตุ๋ยจะเอ้ยเฮ้ยน้ำฝนรั่วเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ ใจฮะจิ๊ดใครมาจิ๊ด ใครมาจิ๊ดจิ๊ดเหรอว้ายหนูนี่หนูอย่านะอย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา หนูจี๊ดไม่เอาแล้ว
ฮ่านั่นดาวตก
ตกเอาเออ
ไอ้อ๋อ
อุ้ย
อ๋ออ๋อ
เออ
โอ้ยโอ้ย
ทุกอย่างจบสิ้นแล้วเลยเนี่ยไม่ไหวแล้วแย่เลย
โอ้ย โอ้ย
พอครับ
คุณคะ
เป็นโรงแรมที่สนุกดีจังเลยมาเรียเพิ่งเคยเจอแบบนี้ถ้าซ่อมหลังคาเสร็จแล้วขอกลับมาพักที่นี่อีกได้ไหมคะ
เอ๋
บ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันใหม่
คราวหน้าผมขอมาพักด้วยนะครับ ครับยินดีเลยนะครับ
ทุกคนค่ะลาก่อนบ๊ายบาย
ลาก่อนครั
ลาก่อนครับ
บ
เอาล่ะทุกคนเย็นนี้มาทานปลาย่างเดอสมะกันไหม
ขอคิมบิระเดอะโกโบด้วยนะครับ
จริงสิแล้วขอวิวแบบรีสอร์ท